ก็ครับสวัสดีชาวสก้าด้วยนะครับก็อยู่ผมนะครับเอกนะวันนี้อาจจะเป็นวันที่ลง2คลิปนะ ก็อย่าลืมเล่นครบ2 3ตานะครับจริงๆมันครบ3ตามันก็ได้ skin ในส่วนของ skin ฟรีใช่ไหมก้า skin ฟรีป่ะ
ระวังคมดาบของข้าไว้
ใช่ครับ skin ฟรี Butterfly Evo เนี่ยนะนี่เรากดรับไปแล้วนะในส่วนของอันนี้นะแล้วก็ในส่วนของ skin ใหม่ Darkness Evo Suit นะครับและทำไมคูปองมันเหลือเท่านั้นว่ากล้าเกิดอะไรขึ้น ในหน้าเปิดเพื่อรับหิน Dragon Evo Suit ขั้นสูง30ชิ้นนะครับเพียง63คูปองนะถ้าสนใจก็อย่าลืมจับจ่ายสอยได้ แล้วก็ในส่วนของได้เวลาเล่นขั้น skin แพ็คไหนนะกล้าที่ซื้อได้บ้างอะ
เออแพ็ค15 บาทแล้วก็2 บาท
แล้ว63ไม่เติมเหรอ
63อ๋อไอ้ที่ต้องเติมเดี๋ยวค่อยเติมก็ได้อันนั้นเดี๋ยวค่อยสนใจมัน
โอ้โหเดี๋ยวค่อยสนใจ
ในวันที่27ทีเดียวเลย16ทีเดียวเลย
เฮ้ย
แล้วก็
ก็ในส่วนของไอหินอีโวที่เราซื้อก่อนหน้านั้นอย่าลืมมากดแลกนะครับ มันจะมีในส่วนของที่เราซื้อไปก่อนหน้านั้นนะ อย่าลืมมา
มันคือตรง
มันนับว่าเป็นโทเค็นเหรอ
เอา ใช่ใช่มันไม่เขียนว่าเป็นโทเค็น
ก็มันเขียนว่าหินน่ะหินก็คือหินดิวะ <laughs> และใครก็ใส่จริงๆเพื่อนผมมันรักอาสึนะมาทุกคนก้าสุดท้ายแล้ว 8,000 เหรอการันตีอ่ะ ร้อนอยู่นะ
Butterfly พร้อม แล้ว
Butterfly Evo skin เนี้ย Evo Suit จริงๆคลิปนี้เป็นรีวิวขั้น3นะครับเดี๋ยวรีวิวเต็มเดี๋ยวจะรีวิวในวันที่26เนาะในโหมด Evo นะผมไม่รู้ว่ากล้าจะมาหรือเปล่ากล้ามึงจะมาปะเนี่ย
เงินผมไม่พอ27ได้ไหม
อะไรไม่มีอ่ะ26
เฮ้ย26เลยเหรอ่ะพี่รีบเหรอครับ
ใช่ ไม่ก็อาจจะลงคนเดียวก่อนก็อัปเดตขั้นแรก60นะครับไป เอ้ยเอฟเฟกต์ใหม่ แล้วก็เอฟเฟกต์พื้นฐานหน้าล็อบบี้นะ90เอฟเฟกต์กระโดด
ตอน นี่ครับ
บวก3นะครับ90อะไร
นั่นไงแพ็คไอ้53 บาทอ่ะ
ทำไม
15 เหรียญ15 หินน่ะมันมีอยู่แพ็คแนะนำอ่ะ
คือยังไงวะ
เออมึง กดไปที่ร้านค้าแล้วแพ็ค
ขั้น3
Butterfly พร้อมแล้ว
ขั้น 3กูคิดว่า ต้อง เพิ่มอีกเพราะต้องใช้หินไอ้นั่น อันนี้มีปีก อันนี้กรอบโปรไฟล์ emote เอามีปีกก่อน
ครับสีฟ้ามึงครบแล้วเหรอ
<laughs> ฮะ สีฟ้ามันใช้60ไงมันขาดอีกอ่ะมันขาดอีก6
สีฟ้ามึง
1 6 6 2 18ก็คือขาดอีกประมาณ60อ่ะ ถึงจะครบขั้น3ทั้งหมด งงไหม งงปะ
รอกูแป๊บนึง
มึงจะบอกมึงจะเติมเหรอมึงเอาจริงเหรอ กล้าพอเหอะ พอแล้วอันนี้กันนะครับดูท่าเปิดตัวใหม่
เลือกได้ดี
ก็ในส่วนของที่เราอัพมาเนี่ยที่ว่าเราใช้ไปนะครับขาดอีก60เพื่อจะการันตีขั้น3เนาะเพื่อใครสนใจก็อย่าลืมจับจ่ายสอยได้ เอาอย่างนี้ตีเป็นตัวเลขกลมๆ1,099 บาทได้เลเวล3ถ้าซื้อแพ็คก่อนหน้านี้นะ ย้ำนะ แพ็คที่เราเคยรีวิวไปอ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของขั้น3แบบไม่เต็มกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่า
Butterfly พร้อมแล้ว
เลโก ส่วนนี้รูปสเปซ art ของพี่แกครับก็ขั้น3เนี่ยมันก็ยังนับว่าเป็น art 1อยู่นะ มันไม่นับว่าเป็น art level 4 level 5นะครับ ก็นั่นแหละประมาณนี้
ต้อนรับสู่ ROV
กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับก็ในส่วนของ Butterfly นะเวล3นะ สำหรับใครมีงบประมาณก็ จับจ่ายสอยได้ส่วนตัวมองว่าขึ้นเวล4ก็ถือว่า ใช้ได้นะเดี๋ยวรองบประมาณจาก ส่วนกลางก่อน
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อ
<laughs> เราจะได้เห็น เลเวล4เร็วๆนี้ <laughs> ก้าวบอกว่าเดี๋ยวค่อยเติม ส่วนผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนน้องชายผมไม่ปฏิเสธคำเชิญผมนะ น่าจะเตรียมตัวไประยองครับเห็นน้องมันลงในโน้ตอยู่นะโน้ต Messenger นะ คร่าวๆประมาณนี้นะก็ในส่วนของ Butterfly เวล3ประมาณนี้ อัพเกือบเต็มขาดช่องนึงแต่ท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์ <laughs> ขึ้นเวล4แต่อัพแค่โมเดลแต่ไม่ได้เล่นโย <laughs> ฮาจัดบอกให้ของจริง ขึ้นเวล4แต่ไม่ได้เล่นโชว์ ตลกมากอ่ะผมบอกให้ ตลกแบบตลกเลยอ่ะใช่ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับส่วนตัวมองว่ามันดีนะ skin นี้ดีใช้ได้ขนาดเวล3ยังรู้สึกเลยว่ามันเจ๋งมากอะเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะเจ๋งตรงที่เขาทำให้เอฟเฟกต์มันดู smooth ตา เสียงเอฟเฟกต์มันโอเคนะครับ เห็นก๊อตบอกว่าเสียงนี้มันโอเคมากเลยพี่ผมชอบมาก เห็นก๊อตมันพูดอยู่นะ ตอนนี้น้องก๊อตเขาเล่นในส่วนของวีล่านะตัวนี้ดิ ตอนนี้อาจจะชิลหน่อยเพราะว่า ตอนนี้เป็นตาแรกที่ผมเล่น Butterfly ปกติเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่เพื่อนไม่ค่อยเข้าใจแต่ต่อครั้งนี้เพื่อนเข้าใจและน้องก็เข้าใจเราก็เลยสุดซอย เดี๋ยวสังเกตดีๆนะครับไบโอเขาคลิกไปนู่นนะ ประมาณนี้ เราไม่ได้สู้กับบอทนะสู้กับคนนะครับทุกคน แค่ว่าฝั่งเราอาจจะเข้ม เฉยๆ เข้มแบบเข้มปัดเลย
Dragon
โอขาดเขาลงมานะสังเกตดีๆนะครับเขาเล่นเป็นนะเขาลงมาช่วยเพื่อนนะลงมาเติมเฉยๆนะ ประมาณนี้ ก็ชิวๆ เกมนำนะครับ เอา warp นะดีเลือด แล้วไปฟาร์ม blue ต่อครับ ประมาณนี้ในส่วนของ Butterfly มัน timing ในเกมอ่ะ มันจะไม่ค่อยต่างจากนี้มาก สักเท่าไหร่ ถ้าเป็นเกมนำนะ แต่ถ้าเกมตามก็ต้องหา ช่องโหว่ของฝั่งตรงข้ามไม่ได้ครับ ไม่งั้นเล่นยาก ตอนนี้ผมขึ้น Soul Reaver นะ พอเงินถึงก็ขึ้น Soul Reaver ครับ warp นะ ประมาณนี้ บอกแล้วชิวๆ คือน้องผม ล็อกโดน flick ไหม flick ก็ flick กันนะครับ
ไม่อยากจะเชื่อ
ประมาณนี้ เอฟเฟกโอเคนะขนาดขั้น3มันโอเคอะทุกคนแต่ผมมันไม่น่าลงหลุมลูอี้นะเพราะว่าเลสผมขึ้น เสียดายมาก คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เล่นได้ชิวๆสบายๆเพราะว่าสุดท้ายแล้ว Butterfly ก็คือ Butterfly Butterfly พร้อมแล้ว เอฟเฟกต์มันไม่ได้ดูหวือหวาใช่ไหมขั้น3อ่ะถูกป่ะ ถ้าเป็นขั้น5มันจะเจ๋งมาก ขั้น4อ่ะขั้น4ก็เจ๋งแล้วขั้น4เอฟเฟกต์มันหวือหวาอลังการมาก บึมบัมซัมเบ ยอด นี่ประมาณนี้ครับคร่าวๆ timing Butterfly เนี่ยมันดีกว่าเมื่อก่อนตรงที่เขาเคย buff ผมไม่แน่ใจ patch ไหนที่เขา buff ในการเคลื่อนที่เวลากด2อ่ะเอ้ยกด1ดิกด1มันจะได้โล่ใช่ไหม ถูกป่ะกด1ได้โล่แล้ววิ่งเร็ว กด2เวลาโดน creep ก็จะได้ critical เพิ่มเติมถูกป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมวัดนะครับ ในเกมนำทำอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้ แล้วดูลูอี้ผม อย่างตึง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
บอกให้เข้มปัด
super creep
เข้มปัด
ถูกส่งออกไป
มีใครเล่นลอริออนยังบ้างยังลอริออนแล้วก็ เด็กต้านี่ดีมากนะอย่าพึ่ง nerf นะขอให้เก่งเท่านี้ก่อน ตัวมันโอเคมากเลยชอบมาก นี่ครับน้องผมก็ร้านผมครับ มัน ดูมัน warp ใส่ผมดูมันทำไอ้ก๊อตนะไอ้ก๊อตมาเล่นวีล่านะครับ ประมาณนี้ ส่วนคนอื่นเขาเล่นนี้นี่นะผมไม่แน่ใจว่ากล้าเล่นตัวไหนน่าจะ carry แหละใช่กล้าเล่นไวโอเลต ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆสลินชื่อหลาดรองมันชื่อว่าสลินแล้วดู มันทำ ดูมันทำน้องผม เห็นไหมนี่แค่ เวล3ก็ยังเก่งขนาดเนี้ย คือตอนผมเห็นเวล4ที่คนอื่นเขาเล่นนะโห อย่างเงี้ยเลย การดี ถือว่าแต่ถ้าเก็บหมดก็ หมื่นกว่าปองเลยก็ใช้ได้นะก็เจ็บตัวอยู่นะ แต่กล้าบอกว่าน่าจะเอาสุดที่4ขึ้นเวล5นะครับ ขึ้นเวล5น่าจะเอา เอฟเฟกต์ออกจากฐานที่เป็นมังกร กับกล้าบอกว่ามึงจะเอาสีม่วงก็เอานั่นแหละตามนั้นนี่คือผู้สนับสนุนประจำช่องเราครับ ต้องใกล้บายให้เขาหน่อย กลุ่มเล่น RoV มันเหลืออยู่แค่นี้นะจริงๆเหลืออยู่แค่นี้จริงๆ กลุ่มที่เล่น RoV อ่ะ หมายถึงกลุ่มผมนะแต่ RoV ก็ยังฮิตอยู่ในปัจจุบันในไทยนะฮะ ฮิตไม่ฮิตไม่รู้อ่ะแต่ก็เติมกันเป็นแสน <laughs> เห็นเขาขิงว่าเกมอื่นก็เติมกันเป็นล้านเลยก็เกมนี้มันก็นะใช่ไหมล่ะ คุณดู skin ดิ จริงๆอะผมไม่ติดอะไรเลยนะว่าในส่วนของ skin เนี้ย ติดอย่างเดียวเลยแม่งแพง คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนแม่งคือ EVO เว้ย สั้นๆเลย EVO จำไว้แค่นี้ EVO ยังไงก็แพงสั้นๆแพงกว่า collab 100% เพราะ EVO คือ skin ต้นฉบับของเกมนี้ สั้นๆแค่นั้นเลยไม่มี collab นะครับ EVO ไม่มี collab สั้นๆนะ ฟังช้าๆชัดๆ EVO ไม่มี collab
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แค่นั้นเองครับ นอกเสียจากว่าก็จะทำพันธสัญญาอะไรกันระหว่าง2บริษัทก็ไม่แน่ก็อาจจะเกิดขึ้น แต่ผมก็ยังไม่เห็นนาคอสถูกโยกย้ายไปฝั่งนู้น ก็เลย คาดการไว้ว่า skin มังกรนี้ก็มีโอกาสที่จะไปฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดู ถ้าเขาคิดว่า skin นี้มันโอเคเขาก็คงจะดึงไปแหละ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ EVO อ่ะคุณ เก็บเท่าฝั่งเราได้ปะ ขอให้แบบราคาเท่าฝั่งเรานะ <laughs> หยอกหยอกหยอก หยอกหยอก เอานะมัน EVO อ่ะต้องเข้าใจหน่อย ประมาณนี้ครับคือเกมนำอ่ะ จะทำอะไรก็ได้ผมบอกแล้วเนี่ยทุกคนสังเกตดีๆเกมนำอ่ะ ทำอะไรก็ไม่ผิด คุณดู <laughs> เกมนำ อันนี้เกมนำเดี๋ยวมันจะมีช็อตนึงที่ผมแกล้งเพื่อนได้แหละ
ของเราถูกโจมตี
แต่จริงๆนะถ้าย้ายไปฝั่งนู้นก็อยากเห็นอยู่เหมือนกันว่าเอฟเฟกต์จะสวยขึ้นมากน้อยแค่ไหน ขนาดฝั่ง R ก็สวยสวยอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเคนะไม่ได้แย่อะไร สวยดิชอบถูกใจกดไลค์ให้เลย
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
ของดี คร่าวๆประมาณนี้ แต่ว่าพาร์ทล่าสุดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเติมเองเพราะผมจะเก็บ แค่นั้นเลยครับ เพราะผมต้องเก็บลูกผมโรลิออน ประมาณนี้ครับคือเกมนำอ่ะเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะทำอะไรก็ไม่ผิด พอมัน snowball อาการจะเป็นยังไงอาการจะเป็นอย่างนี้ เห็นปะ มันโดดจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ มันไม่กลัวอะไรเลยนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
<laughs> ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ จริงๆผมบอกให้ สังเกตดีๆกิลเดอร์เขาเดินดีนะครับแต่ว่ามันเป็นเกมที่ กล้าโดนล็อก อันนี้ผมโดนล็อกนิดเดียวนะ แต่เล่นต่อได้ครับแต่เพื่อนผม analyze yourself ไปละ แต่ จริงๆก็อยากให้ไปฝั่งนู้นเหมือนกันนะเพราะว่า Butterfly ได้มี skin ใหม่ เหมือนกัน แค่นั้นเลย ก็หวังว่าเช่นกันครับ แต่ส่วนตัวมองว่า ราคาก็ มัน EVO อ่ะคุณต้องเข้าใจก่อน แล้วต้องเข้าใจความหมายของเขาว่า EVO ก่อน
ถอย
skin นี้ไอ้ skin RV EVO คุณไม่ต้องถามเลยถ้าไม่ใช่ Butterfly ที่เขาแจกฟรีตั้งแต่ช่วงแรกๆกับนาคอสนี่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สายแบบ ทุนทรัพย์ไม่ค่อยเยอะจะไม่ค่อยได้ 4-5 แต่ส่วนตัวผมก็เติมถึง 4-5 นะ ขนาดไม่ได้ซื้อหิน ใช่ผมไม่ซื้อหินเลยครับ หินอะผมเสียประมาณ30หินเองมั้งของนาคอสกับ Butterfly อะ ที่เป็นของ EVO ขั้นแรกอะไอ้ EVO เวอร์ชันแรกที่มันเป็นสี rainbow อะที่มันขี่ surfboard ที่เป็นดาบครับ อันนั้นก็สวยนะ อันนั้นก็เป็น EVO ที่ดีเหมือนกัน ถือว่าใช้ได้เลยครับ EVO นะ ไม่แย่เท่าไหร่ตัวว่าดี ดูสังเกตดีๆนะครับเกมนำทำอะไรก็ไม่ผิดนะครับ จำไว้แค่นี้นะ แต่อย่าพลาดนะถ้าพลาดโดน shutdown ก็โดนสวนหนักนะฮะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันในส่วนของ ใครเอ่ย ใครเอ่ยเอ๊ะใครเอ่ยนะ คนนี้ใคร <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็ในส่วนของ Butterfly skin ใหม่นั่นเองเวล3นะย้ำก่อน อย่างที่เราเคยบอกทุกๆคลิป ช่องเรา มีกฎกำหนดไว้ว่า ห้ามเติม skin เกินถ้า มันเกินแสดงว่าไม่ใช่รหัสเรา แค่นั้น มีข้อยกเว้นแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะครับเอพีแน่แก่เรานะครับส่วนตัวมองว่า ใช้ได้ตัวมันก็โอเคอยู่ตัวมันเก่งเลยแหละ แต่ต้องเล่นเป็นนิดนึง ตัวมันอาจจะยากคุมบังเหงียนยากนิดนึงคุมทิศทางในการเล่นยากนิดนึงแต่ถ้าเป็น main assassin ส่วนตัวมองว่าให้แนะนำเล่นมันจะเล่นง่ายคล้ายๆคิกเน็ตแต่คิกเน็ตจะมีโอกาสในการหนีเยอะกว่า คิกเน็ตไม่มี sustain เยอะแต่ Butterfly เข้า one turn kill ได้ครับคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าเปิดตัวสวยมากครับอันนี้คืออัพเพิ่มเติมจนถึงขั้น3นะ ผมชอบโมเดลนะโมเดลนางสวยมากโอ้มันฟุ้งมากเลยอ่ะแต่มันสวยนะ ฟุ้งแบบสวยอ่ะ โอเค ก็อยู่ขั้น4แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ส่วนตัวมองว่า ถ้าใครกำลังซับเหลือหรือก็จัดก็ได้นะครับส่วนตัวมองว่าสวยนะ แล้วก็คิดว่าสวยไหม สวยอยู่นะขนาดที่ว่าเรารีวิวในคลิปจะเป็นประมาณเลเวล3นะครับขั้น3นะส่วน EVO 4ก็จะมีเพิ่มเติมที่เราต้องอัพอีกเพิ่มเติมนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเจ็บสุดๆน่าจะเป็น90บวก90ครับ เจ็บแน่ๆส่วนเจ้าของคลิปเจ้าของรหัสก็น่าจะเจ็บแน่นอน 100% ส่วนขั้น5ก็จะเป็นในส่วนของท่าวาร์ปนะครับเอฟเฟกต์เดินออกจากฐานเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็สี คร่าวๆมานี้กันชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิประดับนั้นฝากติดตามไว้นะวันนี้ฝากไว้ให้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน
ว่าไปสุดแล้วเนี่ยมึงจะได้ไม่รู้
กูบอกว่าอย่าไปสุดมึงอาจจะไปสุดตลอดก้า
ไม่สุดไม่สุดไม่สุดหรอกกูว่าไม่สุดหรอก
จบขั้น4ก็ขึ้นขั้น5ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะเอาแค่ท่าวาร์ปก็ได้ ถ้าขึ้นขั้น5จะเอาแต่ท่าวาร์ปก็ยังได้เลย ไปทุกคนแล้วเจอกัน จากไปด้วยลูก Splash Art ครับแต่ลูก Splash Art เป็นขั้น1นะ ยังไม่ได้เปลี่ยนตามขั้น3นะครับ เอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนตามขั้น3เปลี่ยนตามขั้น4ไป เสียงอะไรนะ